คุณผู้ชมครับกลับมาพบกันเช่นเคยนะครับกับ Law Around ครับกฎหมายน่ารู้ทางช่อง POLICETV ครับสถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งแน่นอนนะครับเราพบเจอกันเป็นประจำครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะฮะในช่วงวันหยุดแบบนี้ติดตามเรื่องราวของข้อกฎหมายนะครับที่เราได้มีการติดตามกระแสนะฮะในสังคมนะครับแล้วก็รวมไปถึงเรื่องราวของข้อกฎหมายที่บางเรื่องเนี่ยคุณอาจจะไม่รู้นะครับแต่เราทำให้คุณรู้ได้แน่นอนนะฮะซึ่งแน่นอนคุณผู้ชมครับติดตามผ่านทางแฟนเพจของ Law Around กฎหมายน่ารู้แล้วก็แฟนเพจหลักของสถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยนะครับซึ่งแน่นอนคุณผู้ชมครับเรื่องราวของข้อกฎหมายในตอนนี้เนี่ยเราแบ่งเป็น part นะฮะ part เต็มๆ30 นาทีคุณสามารถติดตามรับชมแบบออนไลน์ตอนนี้ได้เลยนะครับผ่านทางด้านของจอโทรทัศน์ของคุณนะฮะดาวเทียมแล้วก็รวมไปถึงทางด้านของเว็บไซต์ policetv.tv นะครับช่องทางนี้คุณสามารถเปิดฟังนะฮะแล้วก็กดไว้หน้าจอโฮมเพจนะครับแล้วก็สามารถฟังในแบบของการปิดหน้าจอได้ด้วยคุณจะอยู่ตรงไหนคุณก็สามารถฟังได้นะฮะแล้วก็รวมไปถึงฟังย้อนหลังผ่านทาง YouTube Channel นะครับคุณอยากจะรู้เรื่องราวของข้อกฎหมายอะไรเข้าไปใน playlist ของ Law Around นะครับและตอบคำถามแบบ 5 นาทีผ่านทางแฟนเพจหลักด้วยเช่นเดียวกันนะครับส่วนเรื่องวันนี้โอ้โหต้องเข้าเรื่องกันเร็วๆหน่อยเพราะวันนี้เรามีเรื่องให้คุยกันเยอะมากคุณผู้ชมครับล่าสุดอย่างข่าวกรณีของแอมไซยาไนด์ที่คุณผู้ชมติดตามกันอยู่ตลอดช่วงเดือนที่ผ่านมาเรียกว่าเข้มข้นเลยเพราะว่ามีการครอบครองไซยาไนด์มันได้ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอแล้วแอมเนี่ยกระทำความผิดโดยการฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาหรือว่าอาการที่เขาเรียกว่าจิตประสาทหรือว่าจิตหลอนเนี่ยจะใช้อาการอ้างในเรื่องของข้อกฎหมายได้หรือไม่และที่สำคัญครับล่าสุดเนี่ยมีพรบใหม่ออกมาบอกว่าการจัดจำหน่ายนะฮะในเรื่องของยาต่างๆนะครับในร้านขายยาไม่ต้องให้เภสัชกรนะครับอยู่ประจำร้านหรือว่าจ่ายยาให้แล้วเอ้าทีนี้มันจะกลายเป็นรูทางหรือช่องทางนะฮะให้ฆาตกร เข้ามาซื้อ นี่เลยยาอันตรายได้หรือไม่อย่างไรหรือว่ายาอื่นๆนะครับที่เป็นตัวยาอันตรายที่ไม่ต้องจ่ายผ่านทางเภสัชกรได้หรือไม่อย่างไรนะคุณผู้ชมครับวันนี้ผู้ที่จะมาตอบคำถามข้อกฎหมายของเราในวันนี้เช่นเคยนะครับเราจะมาพูดคุยกับพี่ตั้นครับพันตำรวจเอกดร.ธนเศรษฐ์พิรมเอี่ยมรองผู้บังคับการกองบังคับการฝึกอบรมตำรวจกลางกองบัญชาการศึกษาครับพี่ตั้นสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมสวัสดีนะฮะอีกรอบหนึ่งกับพี่ตั้นซึ่งแน่นอนนะครับเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องพรบใหม่เราเข้าเรื่องเลยดีกว่าครับประเทศไทยมีพรบเกี่ยวกับยาไหมและสาระสำคัญที่ประชาชนส่วนใหญ่ต้องรู้เรื่องเกี่ยวกับยามีอะไรบ้างฮะ
ครับก็คือเรามีพระราชบัญญัติยาอยู่แล้วนะครับคือยาที่เราใช้ทานกันเนี่ยมีพระราชบัญญัติควบคุมอยู่แล้ว
ครับ อืม
นะครับว่ายาไหนที่จะต้อง
ครับ
ให้แพทย์เป็นคนสั่งหรือสามารถซื้อทานได้เองนะครับก็แยกเป็นประเภทประเภทคืออยู่ที่ความรุนแรงแล้วก็ความ
ครับ อืม
หนักเบาของแต่ละยาแต่ละชนิดนะครับ
อืม ก็คือเอาง่ายๆก็คือว่ามันก็จะมียาตั้งแต่ยาสามัญประจำบ้านทั่วไปที่จริงๆเราก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อต่างๆแล้วพอยาอันตรายเนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วมันก็เลยมีกฎหมายตัวนี้เข้ามาคุ้มครองเรื่องของการจัดจำหน่ายยานั่นเองแต่ทีนี้ปุ๊บเรื่องของการเปิดร้านขายยาทีนี้หลายคนอยากทราบแหละเพราะว่าเภสัชกรส่วนใหญ่เนี่ยก็จะต้องมีใบประกอบวิชาชีพเพื่อที่จะเปิดร้านขายยาได้การจะเปิดร้านขายยาเนี่ยต้องมีองค์ประกอบอื่นๆส่วนอื่นบ้างไหมฮะนอกเหนือจากใบประกอบวิชาชีพของเภสัชกรแล้ว
ครับ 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 ก็คือ หนึ่งก็คือคนที่จะจำหน่ายยาเนี่ยหรือสั่งยาเนี่ยจะต้องเป็นเภสัชกรต้องมีความรู้ในเรื่องของยาแต่ละชนิดและการใช้ยา
ครับ อืม อืม
อย่างถูกต้องและอธิบายให้ผู้ที่มาซื้อหรือมาใช้บริการเนี่ย
ครับ อืม
ทราบว่าควรจะต้องทานยาในปริมาณเท่าไหร่และก็ในช่วงเวลาใดบ้าง
อืม ครับ
โดยละเอียดทำให้ผู้ซื้อเนี่ย ใช้ยาได้อย่างมีคุณภาพมากที่สุดนะครับ
อืม
ครับ
มันก็เลยทำให้เรียกได้ว่าการเปิดร้านขายยาเนี่ยมันก็ต้องมีองค์ประกอบในซึ่งจริงส่วนใหญ่เนี่ยคนที่เรียนเภสัชกรมาก็จะรู้อยู่แล้วนะฮะในเรื่องของจรรยาบรรณทางวิชาชีพหรือว่าจรรยาบรรณของแพทย์ต่างๆนะครับทีนี้ปุ๊บมันก็กำลังเข้าสู่ช่วงที่คุณผู้ชมอยากจะทราบกันเรื่อยๆนะคุณผู้ชมติดตามกันไปเรื่อยๆนั่นคือประเทศไทยเนี่ยจริงๆแล้วมีการควบคุมการผลิตยาไหมครับเพราะว่าจริงๆแล้วส่วนใหญ่เนี่ยอย่างยาสามัญประจำบ้านก็มีทั้งการนำเข้าจากต่างประเทศหรือว่าผลิตในประเทศไทยแต่พอทีนี้ปุ๊บในปริมาณที่มันเป็นแบบว่าถ้าเราผลิตมากเกินไปหรือในยาบางประเภทที่เรามีการควบคุมอย่างอันตรายอย่างเช่นผมพูดถึงไซยาไนด์เลยละกันอย่างเงี้ยฮะเรามีการควบคุมการผลิตไหมฮะในประเทศไทย
ครับ ครับ คือการผลิตทุกโรงงานทุกชนิดยาจะต้องผ่านการตรวจสอบแล้วก็อนุญาตจาก องค์กรเภสัชไง
ครับ
นะครับซึ่งเป็นองค์กรที่คุมเรื่องของการผลิตยานำเข้ายาทั้งหมดเลยเพื่อยาแต่ละชนิดว่าต้องเอามาตรวจสอบก่อนว่า
อืม ครับ อืม
มีสารแต่ละตัวเนี่ยเป็นไปตามที่องค์การเภสัชกรเนี่ยกำหนดไว้หรือไม่นะครับถึงจะอนุญาตให้ผลิตและจำหน่ายได้
อืม ครับแล้วโดยปกตินี้เขามีการจำกัดไหมพี่ตั้นว่าแบบว่าในโรงงานนี้ต้องผลิตได้ไม่เกินปริมาณกรัมเท่านี้เท่านี้อย่างไรอะไรเงี้ย
คือส่วนปริมาณการผลิตเนี่ยมันไม่จำกัดหรอกครับแต่ว่ามันอยู่ที่ตลาดต้องการมากน้อยแค่ไหนแต่ทีนี้เราต้องแยกกันระหว่างยา
ครับ อืม อืม อืม
กับสารที่เป็นพิษน่ะมันคนละตัวกันนะครับ
อืม อืม ซึ่งสารเป็นพิษมันก็ถูกควบคุมอยู่แล้วในการผลิต
ตัวอีกประเภทหนึ่งใช่ครับมันคนละตัวกับเรื่องของยา
อืม อืม
แต่วันนี้เราอาจจะเข้าใจว่าอย่างที่เรียนไปเมื่อสักครู่ว่าสารไซยาไนด์เนี่ย
อืมอืมอืม
มันไม่ใช่ยา
อืม
มันเป็นสารที่เป็นพิษ
ควบคุมอืม
มันเป็นคนละส่วนกับยาเพราะนั้นจะไม่เกี่ยวกับองค์การเภสัชเลย
อื
คนละส่วนกัน
มงั้นแสดงว่าการที่จะเปิดโรงงานผลิตหรือว่านำเข้าไซยาไนด์เนี่ยก็ต้องมีการคุ้มครองโดยองค์การเภสัชไหมฮะหรือว่าจริงๆมันแยกส่วนกันไปเลย
แยกส่วนกันครับ
อื
ไม่เกี่ยวกับยา
มแล้วมันมีจำกัดไหมฮะว่าต้องนำเข้าเท่าไหร่หรือว่าต้องผลิตยังไงมากน้อยเท่าไหร่ยังไงในโรงงานโรงงานหนึ่ง
อันนี้ก็ต้องอยู่ที่หน่วยงานที่จะนำเข้ามาเนี่ยต
อืมอืม้
อง มาเพื่ออะไรทำอะไรประโยชน์อะไรและปริมาณเท่าไหร่จำกัดแน่นอนเพราะมันเป็นสารพิษ
อื ม ครับ ครับ
มันเป็นสารพิษที่ไม่มีประโยชน์ต่อร่างกายแต่เอาไปใช้ในทางอุตสาหกรรมไง
อืม อืม
เพราะฉะนั้นมันก็จะไปขึ้นกับ กระทรวงอุตสาหกรรมไป
ครับ
นะครับว่าจะต้องนำเข้าหรือผลิตในปริมาณเท่าไหร่นะครับ
อืม อืซึ่งจริงๆคุณผู้ชมครับถ้าเกิดพูดถึงเรื่องของสารอันตรายเนี่ยส่วนใหญ่แล้วทางโรงงานต่างๆอย่างเช่นโรงงานผลิตหนังหรือแร่หินหรือว่าโรงโม่หินต่างๆที่ใช้ไซยาไนด์เนี่ยเขาต้องมีการขอใบอนุญาตอยู่แล้วในการนำเข้าสารนั้นๆเพื่อเข้ามาในการใช้งานนะฮะแต่ทีนี้มันก็กลายเป็นประเด็นตรงที่ว่าเอ้าแล้วอย่างกรณีของแอมไซยาไนด์นะครับที่มีการเรียกว่าเป็นการเอาไซยาไนด์เข้ามาครอบครองด้วยตนเองเนี่ยมันมาได้ยังไงมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของพรบตัวใหม่หรือเปล่าที่
ใช่ครับ ครับ
นี่เลยการจ่ายยาเนี่ยไม่จำเป็นต้องจ่ายโดยเภสัชกรพี่ตั้นมีความคิดเห็นเรื่องนี้บ้างยังไงฮะ
คือผมมองว่าคนละส่วน
อืม
มองว่าคนละส่วนเพราะว่าไอ้ตัวยาไซยาไนด์ไม่มีขายในร้านขายยาอยู่แล้วไง
อืม
ไม่มีขายในร้านขายยา
ครับอืม
ถ้าร้านขายยาเอาเข้ามาก็แสดงว่าผิด
อืม
เรื่องไหมครับ
ซึ่งประชาชนหลายคนเนี่ยยังไม่เข้าใจอยู่เพราะว่าคิดว่าเฮ้ยเนี่ยที่แอมเอามาครอบครองได้เพราะมีพี่
เผอิญมันมีกระแสข่าวว่าพี่สาว
เพราะมีคนในครอบครัวใช่เป็นเภสัชกร
ของแอมเนี่ยเป็นเภสัชก็เลยอาจจะโยงว่ามันเป็นช่องทางที่ทำให้แอมได้ไซยาไนด์มาหรือเปล่าแต่คนละส่วนนะครับคนละส่วนแต่ถามว่ามันืเป็นไปได้มันก็เป็นไปได้แต่ไม่ได้เกี่ยวกับอาชีพเภสัชไง
อืม ครับ อืม อ ม ครับ
นะครับก็สามารถที่จะเอามาได้ถ้าจะเอามานะ
อืม
หรือแอมอาจจะไปเอามาเองก็ได้จากที่อื่นซึ่งไม่เกี่ยวกับพี่สาวเลยก็ได้
ครับ อืม อืมแต่ทีนี้ปุ๊บพรบฉบับใหม่เนี่ยเภสัชกรหรือพยาบาลเขาบอกว่ามันมีการแก้ไขเขาบอกว่าเห็นต่างในการแก้ไขพรบยาให้บุคลากรสาธารณสุขนะฮะด้านอื่นๆเนี่ยจ่ายยาได้โดยที่อาจจะเป็นพยาบาลก็ได้โดยที่ไม่ต้องเป็นเภสัชกรหรือไม่ต้องมีใบประกอบวิชาชีพนะฮะเรื่องนี้มันเป็นยังไงบ้างครับพรบตัวใหม่
นะครับ คือเหตุที่มันออก เงื่อนไขตรงนี้มาเนี่ยตามพรบฉบับนี้เราต้องมองว่าในโรงพยาบาลเล็ก
ครับ อืม
ไม่ใช่โรงพยาบาลใหญ่นะ
อืมอืม
โรงพยาบาลใหญ่โรงพยาบาลเอกชนเนี่ยไม่ต้องกลัวเขามีเงินจ้างเภสัชอยู่แล้วไม่ต้องกลัวแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นคือโรงพยาบาลตำบลที่เราเรียกกันสมัยก่อนนะครับหรือปัจจุบัน
ครับ อ่าประจำอยู่แล้วอืม ครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีแต่พยาบาลอืมใช่ครับ
มันก็จะมีหมออยู่คนเดียวบางทีนะหรือพยาบาลคนเดียวทำงาน 24ชั่วโมง
อืม ครับ
จะไปหาหมอที่อาจจะต้องโทรหรือเคาะหร
อืืม
อไปเรียกไปปลุกกันมาสมัยก่อนที่ผมอยู่ต่างจังหวัดก็เป็นอย่างเงี้ย
ครับ อืมอืม
ต้องไปเคาะบ้านหมอมาเลย
จริงครับคุณผู้ชมน่าจะนึกภาพตามกันออกจริง
ใช่ครับเพราะหมอคนเดียวหรือเจ้าที่อยู่ 2-3 คนเอง
ใช่ครับ อืม
แล้วถามว่าถ้าไปจ้างพยาบาลมา เภสัชมาประจำอีก
เภสัชอืม
มันจะเปลืองไปหรือเปล่าเพราะ
ครับจริงๆเภสัชอาจจะไม่ได้ไปด้วยซ้ำอืม
ใช่ครับ มันก็จะกลายเป็นว่ามันจะเขาเรียกว่าสิ้นเปลืองในงบประมาณของภาครัฐมากหรือเปล่า
อื
ก็เลยอาจจะใช้ตรงนี้มาผมว่ามันก็คงจะต้องไปดูรายละเอียดของพรบอีกว่า
ม
ให้ผู้ที่จ่ายยาใน
อืม
โรงพยาบาลตำบลเนี่ยนะครับ
ครับ
อาจจะเป็นบุคลากรประเภทอื่น
อืม ครับ
แต่ถ้าโรงพยาบาลที่ขนาดใหญ่
อืม
ที่โรงพยาบาลประจำจังหวัดหรือโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยเขาคงไม่ให้ใช้หรอก
อื
ใช่ไหมครับจะมีก็คือโรงพยาบาลขนาดเล็กและเป็นโรงพยาบาลของรัฐเท่านั้นแหละครับ
ม ครับ อืม
ทีนี้เราก็ต้องมาดูว่าความจำเป็นนะความเหมาะสมเนี่ยมันมากน้อยแค่ไหน
ทีนี้ อืมอ่ะคุณผู้ชมครับพอเข้าใจกันหรือยังฮะจริงๆบางคนบอกว่าเฮ้ยมันกลายเป็นเรื่องข้อกังวลนะเอ้าแล้วอย่างนี้ร้านขายยาขนาดเล็กหรือร้านขายยาในต่างจังหวัดเนี่ยจะต้องไม่ต้องมีเภสัชกรแล้วมีแค่
ครับ
ผู้ที่เป็นพยาบาลอย่างเดียว
ไอ้ร้านขายยาผมบอกเลยมัน
ปกติแล้วมันก็ไม่มีเภสัชอืม
ไม่ใช้ไม่ได้หรอกมันใช้ไม่ได้หรอกพรบเนี้ยเพราะคุณเปิดร้านขายยาคุณต้องเป็นเภสัชอยู่แล้ว
ครับอืม ใช่อยู่แล้ว
ถ้าไม่เป็นเภสัชคุณก็เปิดร้านขายยาไม่ได้
ใช่ครับอืม
ครับอันนี้มันไม่เข้าเงื่อนไข
แล้วปกติแล้วเนี่ยในร้านขายยาต่างๆนะที่เห็นกันทั่วๆไปก็จะมียาที่เป็นกลุ่มจำเพาะที่ใช้ในสามัญประจำบ้านอยู่แล้วไม่ได้เป็นยาอันตรายที่ถึงขนาดบอกว่าอู้
ครับ ครับ
เรียกว่าก่อให้เป็นสารเสพติดหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะแต่ทีนี้ปุ๊บมันก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะครับภาพที่ตอนนี้มีการแชร์ออกไปในโซเชียลมีเดียด้วยที่มีการคัดค้านบุคลากรในแวดวงสุขสาธารณสุขนะครับที่เขาบอกว่าอาจจะเอื้อต่อกลุ่มธุรกิจที่เปิดมุมขายยาในร้านสะดวกซื้อนะฮะซึ่งแน่นอนนะครับฝ่ายที่คัดค้านเนี่ยเขาบอกว่าร่างพรบยาตัวนี้เนี่ยในการจัดทำนะครับเพราะว่ามันทำให้หลายคนเนี่ยมองถึงเรื่องของประเด็นสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตว่าเฮ้ย
ใช่ครับใช่ครับ
กลายเป็นว่าพยาบาลที่อยู่ในผมพูดถึงโรงพยาบาลส่งเสริมตำบลแล้วกัน
ครับ
อาจจะจ่ายยาไม่ถูกต้องหรือเปล่าหรืออาจจะจ่ายยาไม่ถูกตัวอย่าง
ครับ
เภสัชกรแท้ๆหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยพี่ตั้นมีความคิดเห็นเรื่องนี้บ้างไงบ้าง
ครับ คือผมเชื่อว่าถ้ากฎหมายออกมาเนี่ยมันต้องมีรายละเอียด
อืม
ซับซ้อนเข้าไปอีก
ครับ
เพื่อจำกัดให้ผู้ที่จะมีอำนาจจ่ายยาตามพรบที่แก้ไขใหม่เนี่ย
อืม ครับ
มีอำนาจหน้าที่โดยตรงและมี
อืม
หนึ่งมีหน้าที่และต้องมีความรับผิดชอบด้วย
อืม
คือหนึ่งหน้าที่และรับผิดด้วย
ครับ
ถ้าเกิดคุณจ่ายยาผิดคุณก็ต้องมีความรับผิดเกิดขึ้นไม่ใช่ทุกคนจะมาจ่ายยาได้
อืม เพราะฉะนั้นเราก็กังวลแล้วจะถ่ายถูกไม่ถูกใช่ไหมฮะ
ใช่เราคิดไปก่อนไงแต่ถาม
อืม
ถ้ามีนะผมเชื่อว่าคนที่จะมีหน้าที่จ่ายยาอย่างเช่นเป็นพยาบาลหรือเจ้าหน้าที่อื่นเนี่ยจะต้องได้รับการฝึกอบรม
ครับ อืม
หรือได้รับอนุญาตจากองค์กรเภสัชอีกส่วนหนึ่งด้วยถึงจะมาจ่ายยาได้
ครับ อื ม
ไม่ใช่อยู่ดีพอออกมาปั๊บใครก็ไปจ่ายยาได้เลย
ใช่ใช่ใช่
มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว
ครับ
ครับ
<laughs> คุณผู้ชมทีนี้ปุ๊บโอ้โหมันเริ่มแบบมีความเห็นต่างกันไปแล้วนะแล้วก็มีความแบบบางคนก็คิดอีกมุมนึงตรงที่บอกว่าเฮ้ยแล้วการซื้อยาในร้านขายยาเนี่ยบางทีไปเนี่ยอาจต้องยอมรับตรงๆว่าบางครั้งไปในร้านขายยาเนี่ยก็ไม่ได้เจอเภสัชกรตรงๆหรอกอาจจะเป็นผู้ช่วยเภสัชกรนะฮะในการจำหน่ายหรือว่าจัดจำหน่ายหรือการขายยาหรือจ่ายยาให้กับเรานะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วท้ายที่สุดนะฮะก็เกิดขึ้นด้วยความแบบระมัดระวังหรือว่าจรรยาบรรณของผู้ที่ทำการซื้อขายอยู่แล้วถ้าเกิดสมมติเราไปแล้วเราไม่เจอเภสัชกรจริงๆเรามีสิทธิ์ปฏิเสธได้นะ
ครับ ใช่ครับ ได้ครับ
ว่าเราไม่รับยาตัวนี้แล้วก็ไปร้านค้าอื่นๆนะฮะที่มีเภสัชกรจัดจำหน่ายหรือว่าจ่ายยาให้กับคุณแต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะมีเภสัชกรประจำร้านอยู่แล้วนะครับคุณผู้ชมครับอ่ะทีนี้น่าจะจบประเด็นเรื่องนี้กันครับแล้วก็เข้าสู่เรื่องของประเด็นที่คุณผู้ชมอยากจะทราบกันนั้นก็คือเรื่องของแอมไซยาไนด์อย่างกรณีของแอมไซยาไนด์ครับอย่างที่ทราบกันดีว่าไซยาไนด์เนี่ยเป็นสารเคมีอันตรายแล้วก็แน่นอนครับทางกฎหมายของประเทศไทยก็มีการควบคุมสารเหล่านี้เหมือนกันนะฮะแต่ควบคุมมากน้อยอย่างไรครับพี่ตั้นเรื่องนี้มีการควบคุมยังไงบ้าง
ครับ ครับ คือ ไซยาไนด์เนี่ยไม่ใช่ประเภทของยามันเป็นสารพิษที่เอามาใช้ในทางอุตสาหกรรมมากกว่า
ครับ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นการที่จะซื้อหรือใครที่จะมามีไว้ในครอบครองเนี่ยต้องมีวัตถุประสงค์ในทางอุตสาหกรรม
ครับ
และต้องมีหลักฐานอื่นประกอบว่าคุณเอาไปใช้ในทางอุตสาหกรรมจริง
อืม อืม
นะครับแต่กรณีเคสที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็ต้องสืบสวนกันต่อไปว่าแอมเนี่ยเอามาได้ยังไง
อืม
ที่มาของยาเหล่านี้เอามาได้ยังไงเพราะว่าตัวเขาเองเขาไม่ได้มีธุรกิจที่เกี่ยวกับอุตสาหกรรมที่จะต้องใช้ไซยาไนด์
อืม ครับ
นะครับ
ซึ่งเมื่อสักครู่เราตอบคุณผู้ชมไปแล้วนะครับบางคนบอกว่าเฮ้ยมาจากครอบครัวที่มีพี่สาวเป็นเภสัชกรหรือเปล่าต้องแยกกันนะฮะว่าไซยาไนด์เนี่ยจริงๆไม่มีการจำหน่ายอยู่ในร้านขายยาทั่วไปอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลบางคนบอกว่าตอนนี้เนี่ย จะกินขนมหรือกินของกินหรือกินข้าวจากคนอื่นที่ยื่นให้เนี่ยโอ้โหมีความกังวลว่าเฮ้ยแกจะใส่ไซยาไนด์หรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้กลายเป็นมุกตลกแล้วก็โจ๊กกันนะฮะในแวดวงของเพื่อนๆที่สนิทกันนะฮะแต่คือบอกคุณผู้ชมก่อนเลยว่าจริงๆแล้วไซยาไนด์หาซื้อไม่ได้ง่ายๆนะครับมันก็อยู่ตามโรงงานอุตสาหกรรมแล้วก็เรียกว่าเป็นสารควบคุมอันตรายอยู่แล้วนะฮะซึ่งหาได้ยากอยู่แล้วแล้วก็มีการถูกจำกัดอยู่แล้วคุณผู้ชมครับแต่ว่าทีนี้ประเด็นอีกหลายประเด็นเลยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคดีความที่เกิดขึ้นนะฮะอย่างในอดีตที่คุณแอมเนี่ยเรียกว่าเป็นการ
ครับ
ฆาตกรรมผู้อื่นนะฮะโดยไตร่ตรองเอาไว้ก่อนแต่ว่าตอนนี้ถ้าเกิดยังจำกันได้อยู่ ถ้าใครติดตามข่าวนะฮะเธอตั้งครรภ์
ครับ
แล้วก็มีการตรวจออกมาว่าเธอเนี่ยมีภาวะทางสมองด้วยหรือเป็นโรคจิตนั่นเองนะครับทีนี้ตั้งคำถามกันมาเลยครับคุณผู้ชมเพราะว่ามีคนบอกว่า เรื่องของคดีความเนี่ยอาจจะต้องมีการสอบสวนหลังจากที่เธอ ให้ ทำการคลอดบุตรแล้วหรือเปล่าอย่างไรช่วงหน้าคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราค่อยมาตอบเรื่องนี้กันต่อนะฮะแต่ว่าช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับไปติดตามเรื่องของ Law Around the World กฎหมายแปลกรอบโลกกันครับ
กฎหมายแปลกรอบโลก Law Around the World
กฎหมายแปลกรอบโลกวันนี้ ขอเสนอกฎหมายแปลกๆ ในรัฐเคนตักกี้ รัฐเคนตักกี้เป็นรัฐทางฟากตะวันออกของสหรัฐอเมริกา เมืองหลวงของรัฐคือแฟรงก์เฟิร์ต จำนวนประชากรในรัฐโดยประมาณ 4,206,074 คน รัฐเคนตักกี้เป็นที่รู้จักในการแข่งม้า โดยรวมเป็นรัฐแห่งฟาร์มม้า มีสนามม้าแข่งระดับประเทศหลายแห่ง มีพืชเศรษฐกิจคือยาสูบที่ทำชื่อเสียงให้แก่สหรัฐอเมริกาจนได้ชื่อว่าทองคำเขียว และมีชื่อเสียงเรื่องกีฬาด้านต่างๆ เช่นการแข่งม้าเคนตักกี้ ร้านอาหารหลากหลาย ตลอดจนโรงกลั่นเหล้าชื่อดัง 95% ของเหล้าชั้นดีในโลกผลิตที่เคนตักกี้ ทัวร์นักชิมถือเป็นที่นิยมของนักเดินทางที่มาเยือนเมืองนี้ และกฎหมายที่เรานำมาเสนอวันนี้คือกฎหมายของเมืองเคนตักกี้ โดยในปัจจุบันรัฐนี้มีกฎหมายว่าห้ามทาสีบนสนามหญ้าให้เป็นสีแดงนั่นเองค่ะ
กฎหมายแปลกรอบโลก Law Around the World
และนี่คือ Law Around the World นะครับกฎหมายแปลกรอบโลกนะครับเรื่องราวของกฎหมายที่บางทีไม่ได้มีในประเทศไทยแต่ว่าในต่างประเทศเขามีกันนะฮะรู้ไว้ใช่ว่าคุณผู้ชมครับถ้าเกิดชอบกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากแชร์ต่อให้เพื่อนด้วยแล้วกันครับกลับมาติดตามกันต่อฮะในกรณีของแอมไซยาไนด์ครับแน่นอนว่าพอพูดถึงเรื่องของสารอันตรายที่เกี่ยวข้องกับยาและก็สารพิษต่างๆนะครับมันก็มีประเด็นที่เกิดขึ้นมาใน สังคมที่เกิดขึ้นนะครับว่าทำไมไซยาไนด์เนี่ยที่มันอันตรายถึงชีวิตเนี่ยมันถึงหลุดเล็ดลอดออกมายังเงื้อมือของฆาตกรอย่างแอมไซยาไนด์ได้อะพี่อัน
คือคนที่จะทำในความผิดตรงนี้เนี่ยต้องมีความคิดที่ซับซ้อน
ครับ อืม
หนึ่งเขาต้องมีความรู้เรื่องของไซยาไนด์พอสมควรนะเพราะมันเป็นสารพิษเรามีเยอะแยะ
ครับ อืม
นะครับยาที่ฆ่ามาลงแมลงก็เป็นสารพิษหมดอ่ะ
อืม
แต่ทำไมไม่ใช้พวกนั้นเพราะพวกนั้นมันมีกลิ่นไง
อืม อ
มีกลิ่นมีสีที่คนที่ได้กลิ่น
ื ม
จะบริโภคเนี่ยก็จะรู้ตัวก่อน
ครับ อืม
แต่ไซยาไนด์เป็น ไม่มีกลิ่นถ้าเราไม่ได้สังเกตจริงๆจะไม่มีกลิ่น
อืม ครับ
สีก็ไม่ปรากฏ
อืม
เพราะมันทำให้ผู้ที่บริโภคเนี่ยไม่รู้ตัวเลย
อืม
นะครับพอเสพเข้าไปมันก็เกิดปัญหากระทบกับร่างกายอย่างรุนแรง
ครับ
นะครับถึงขั้นเสียชีวิต
อืม
เพราะนั้นเบื้องต้นเนี่ยต้องมองไว้เลยว่าแอมเนี่ยมีความรู้เรื่องนี้อย่างดี
อื
ทีนี้ความรู้มาจากไหนก็ต้องเราก็ต้องไป
ม ครับ
ลองดูกันต่อไปนะครับทางการสอบสวนจะได้มาจากไหนที่สำคัญคือแอมเนี่ยไม่ให้ความข้อมูลกับตำรวจเลย
อืม ใช่ ทีนี้ผมไปอ่านเจอมาเขาบอกว่ามันเป็นช่องทางที่เขาบอกว่าข้อสังเกตดีๆเนี่ยมันกลายเป็นเหลี่ยมของการสู้คดีเลยพี่ตั้นมองเรื่องนี้ยังไงบ้างครับพี่ตั้น
เนี่ย ใช่ คือคดีนี้ยิ่งข่าวกระแสข่าวตีกันมากมายแค่ไหนนะ
อืม ครับ
ผมมองว่ามันจะเป็นโทษกับสังคมมากขึ้นด้วย
อืม
เพราะต่ออย่างผมเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยผมไม่รู้เลยนะว่าไซยาไนด์มันทำได้ขนาดนี้
อืม
พอเรามารู้แล้วเราก็มองช่องทางไงสมมุตินะเฮ้ยเกิดเราไม่ชอบหน้าใครอะไรเงี้ยเราก็ใช้วิธีการ
ครับอืม ใช่แล้ว
มันเดี๋ยวค่อยดูเนี่ย เดี๋ยวค่อยดูดิ
<laughs> มันจะเกิดขึ้น
เลียนแบบ
มากขึ้นใช่ไหมฮะอืม
ใช่มันจะมีพฤติการเลียนแบบเกิดขึ้นคือต่อไปก็อาจจะไม่ต้องใช้อาวุธปืนแล้วไง
อืม
อาวุธปืนนี้มันความผิดชัดเจน
ครับ
มันพิสูจน์ได้
แล้วมันก็เก็บหลักฐานได้ไม่แนบเนียนเท่ากับไซยาไนด์
ใช่
อืม
ไซยาไนด์นี่มันแนบเนียนกว่าแล้วก็พิสูจน์ยากด้วย
ใช่ ครับ
นะครับเพราะนั้นมันก็เป็นดาบสังคมจริงๆนะครับ
อืมโอ้โหพอพูดเรื่องนี้พี่ตั้นผมแอบกลัวเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
ว่ามันกลายเป็นว่าพอเกิดพฤติกรรมเลียนแบบที่บางคนเขามีรู้ทางอยู่แล้วเขามีความรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าฉันจะก่อคดีอยู่แล้วอ่ะ แล้วฉันมองว่าเอ๊ะการจะใช้อาวุธปืน
คือ ผมมองลึกไปถึงเรื่องของ การที่จะฆาตกรรมเอามรดกด้วยนะ
ครับ <laughs> เพราะว่าอยู่คนในครอบครัว
อย่าไปพูดเดี๋ยวมันจะเป็นการชี้ช่องนะผมว่ามันโอ้โหมันน่าอันตรายนะไอ้ไซยาไนด์เนี่ย
เพราะว่าคนในครอบครัวมันก็อยู่ด้วยกันในครอบครัวอยู่แล้ว
อยู่กันทุกวันไง
อ้าวแล้วอย่างนี้ส่วนใหญ่แล้วการที่มันไซยาไนด์มันหลุดออกมาถึง คนปกติทั่วไปอย่างคนทั่วไปเดินท้องถนนอย่างเงี้ยฮะมันมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนอะพี่ตั้นทำไมถึงแบบว่า หลุดออกมาได้
คือการที่จะขาย
ครับ
ไซยาไนด์ให้กับผู้อื่นเนี่ยมันเป็นสารพิษเนี่ยมันเป็นสารต้องห้ามเพราะฉะนั้นผมที่นำเรียนไว้ว่าคนที่จะซื้อได้หรือมีไว้ในครอบครองได้เนี่ยต้องเป็นคนที่มีหลักฐานว่าตัวเองเอาไปใช้ในการทางอุตสาหกรรมหรือไปใช้ในสิ่งที่กฎหมายอนุญาตให้ใช้ได้
อืม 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 ครับ อืม
นะครับแต่คนทั่วไปเนี่ยจะไปซื้อโดยทั่วไปเนี่ยเขาไม่ขายให้อยู่แล้วไง
อืม
นะครับ
ยกเว้นว่าในกรณีเดียวกันอย่างเรื่องของการไปจัดหาซื้อแบบยาเสพติด
ใช่ครับมันเขาเรียกว่าซื้อแบบใต้ดินอะไรเงี้ยมัน
อืม
ก็มีหมดอ่ะใน
แล้วมุมมองพี่ตั้นมองว่าไงบ้างฮะว่าไซยาไนด์เนี่ยพอมันหลุดออกมาขนาดนี้แล้วมันเกิดกรณีแบบที่สังคมเห็นกันแบบนี้แล้วในอนาคตเนี่ยคิดว่ามันจะหาซื้อได้ง่ายแบบนี้อีกไหมฮะหรือว่าได้ง่ายมากขึ้นกว่านี้อีก
คือตอนนี้นะครับผมนำเรียนให้ท่านผู้ชมฟังเลยว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่ได้นิ่งนอนใจ
อืม
ปัจจุบันนี้ท่านผบ.เนี่ยกำลังตั้งคณะทำงานขึ้นมาเพื่อ
ครับ
ให้การชันสูตรพลิกศพเนี่ยมีความรอบคอบมากขึ้น
อืม
นะครับก็เคสนี้ถือว่าเป็นเคสศึกษาไปเลยเป็นกรณีศึกษาว่าต่อไปถ้ามีกรณีเสียชีวิตลักษณะแบบนี้อีกเนี่ยพนักงานสอบสวนก็จะต้องดำเนินการทันที
อืม ครับ อืม
เพื่อไม่ให้หลุดรอด
ตรวจหาสารพิษอืม
และ ใช่ครับตัวหาสารพิษก็ทุกรายไป
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นผู้กระทำความผิดอย่าลืมว่าไซยาไนด์เนี่ยพอเสพเข้าไปเนี่ยร่างกายมันคือสารพิษตรวจยังไงก็เจอ
ครับ อืม
นะครับท่านผู้ชมอาจจะมองว่าอาจจะไปใช้วิธีการแต่สุดท้าย พนักงานสอบสวนก็ดำเนินการตรวจสอบและชันสูตรพลิกศพยังไงก็เจอครับ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่เป็นช่องในการทำความผิดได้
อืม
นะครับ
บางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยตอนนี้เนี่ยพอกรณีที่มันเกิดขึ้นคือต้องบอกว่าเนื่องจาก2ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันเกิดขึ้นในลักษณะคล้ายกันหรือว่าคล้ายคลึงกันเป็นกรณีที่พอมันมาเชื่อมโยงกันเฮ้ยมันเป็นกรณีของแอมหรือเปล่า
ใช่ มันต่อเนื่องใช่
แล้วคือก่อนหน้านั้นเนี่ยด้วยความที่บางคนเนี่ยเหมือนเป็นลมแล้วก็สลบไปเนี่ยแล้วก็เป็นโรคอาการที่ทางหัวใจนะฮะบางคนบอกว่าเฮ้ยน้ำลายฟูมปากแล้วก็ช็อกไปก็ตรวจเฮ้ยเป็น heat stroke หรือเปล่าพอตรวจไปตรวจมาไม่ได้ตรวจถึงสารพิษ
ใช่ คือช่วงหลังเนี่ยสังคมออนไลน์เยอะแล้วก็จะมีส่งภาพกันคนนู้นไปตีกอล์ฟแล้วก็เสียชีวิตคนนี้เดินออกกำลังกายขี่จักรยานอยู่
อืม อืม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 ใช่ ครับ
เกิดโรคฉับพลันขึ้นมาไม่ว่าจะที่ตกหรือจะหัวใจล้มเหลว
ครับ
ก็เลยเฉยๆไงเห็นว่าการที่คนเสียชีวิตโดยไม่ทราบเหตุ
อืม ก็เลยไม่ได้พิสูจน์ทราบสารพิษอืม
เลยไม่ได้คิดอะไรไงไม่ได้คิดอะไรนึกว่าเป็นธรรมชาติ
อืม
แต่จริงๆเลยมันเป็นเรื่องที่ตายโดยผิดธรรมชาติ
ครับ
นะครับ
ก็ดีเหมือนกันนะฮะผมคิดว่าหลังจากนี้ <laughs> กลายเป็นว่าอาจจะต้องเป็น เรียกว่าเพิ่มภาระไม่เรียกว่าเพิ่มภาระหน้างานดีกว่าแต่เรียกว่าเป็นการรอบคอบของภาระหน้างานของทางด้านของพิสูจน์ทราบทางการชันสูตรศพต่างๆซึ่งแน่นอนนะครับว่าผู้ที่จะต้องทำงานหนักขึ้นหน่อยนั่นคือทางนิติเวชวิทยา
ครับ มากขึ้นใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ที่จะต้องมีการพิสูจน์ทราบว่าสาเหตุการตายของแต่ละบุคคลเนี่ย มาจากอาการ <laughs> จากสารพิษหรือว่ามาจากอาการจากทางธรรมชาตินะฮะซึ่งพอมันเกิดขึ้นมา2ปีที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหมันก็เลยกลายเป็นว่าเรื่องของ ไซยาไนด์เนี่ยมันกลับมารุนแรงแล้วก็ถูกรวมไปถึงว่าต้องมีการควบคุมอีกครั้งหนึ่งในสังคมไทยนะครับแต่จริงๆแล้วคุณผู้ชมครับเดี๋ยวพามาดูเรื่องนี้กันหน่อยดีกว่าฮะเขาบอกว่ามันก็มีเรื่องของการควบคุมเหมือนกันนะฮะที่เป็นสารตั้งต้นอย่างการผลิตยาเสพติดอย่างไซยาไนด์นะฮะก็ถือว่าเป็นวัตถุอันตรายที่จริงๆแล้วเนี่ยมีในการพรบคุ้มครองเนี่ยตั้งแต่ปี 2535 แล้วในมาตรา
ครับ
20/121 นะครับซึ่งก็วัตถุอันตรายตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันต้องมีการเห็นชอบแล้วก็รวมไปถึง การจัดในการจัดให้เป็นวัตถุอันตรายครั้งนี้นะฮะก็คือต้องมีทางทั้งด้านของแพทย์แล้วก็รวมไปถึงเจ้าหน้าที่ที่เห็นชอบในการอนุญาตแล้วก็รวมไปถึงพอทำใบผ่านต่างๆแล้วก็มีหลักฐานต่างๆในการจัดจำหน่ายไปถึงโรงงานผลิตต่างๆคือโอ้โหต้องผ่านหลายขั้นตอนเหมือนกัน
ใช่ครับใช่ครับ
ไม่ได้ออกมาง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วในการหาซื้อในเรื่องของช่องโหว่ไซยาไนด์เนี่ยในการเล็ดลอดเนี่ยมันก็มีมองออกมาว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนทั่วไปยังไงก็ซื้อไม่ได้อยู่ดี
ครับ
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับเรื่องนี้ไม่ต้องเป็นกังวลกันนะฮะแต่เมื่อกี้นี้เราพูดกันถึงเรื่องของคดีความของแอมไซยาไนด์ครับ ที่ตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดใครติดตามข่าวคือเธอท้องอยู่พี่ตั้นมองเรื่องกฎหมายอย่างนี้ยังไงบ้างฮะเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่เธอกระทำความผิดมาเนี่ยหลายๆรายด้วยกันเนี่ยตอนนั้นเธอยังไม่ได้ท้องเลยเรื่องการบังคับใช้กฎหมายนี่คือต้องหลังจากที่คลอดหรือเปล่าฮะ
ใช่ครับ คือเหตุบรรเทาโทษจากกรณีที่ท้องเนี่ยยังไม่มีกฎหมาย กำหนดไว้นะครับว่าขณะกระทำความผิดเนี่ย
ครับ อืม
ผู้นั้นท้องอยู่
อืม
รับโทษน้อยลงยังไม่มี
ครับ
ซึ่งถ้ามันมีเกิดขึ้นนะมันก็จะเป็นดาบสังคมอย่างมากนะครับคือต่อไปจะไปทำความผิดอะไรเกิดขึ้นก็
อืม อืม
ท้องก่อนดีกว่าเขาไปทำ
อืม
รอหน่อยดีไหม
ใช่ไหมฮะ
อ่า <laughs> เพื่อ
<laughs> พอรู้แล้วว่าตัวเองทำผิด
อ่า
รีบไปท้องเลย
ใช่มันก็ไม่ใช่ครับ
อ๋อเพื่อแบบว่ารอคดีแล้วพอสุดท้ายก็โดนลดหย่อนลดโทษ
ใช่ครับ ใช่ครับแต่ถ้าเกิดว่าขณะที่รับโทษเนี่ยมันมีอาจจะมีกฎหมายบอกว่า
ครับ
ไม่ให้ใช้โทษประหารกับคนที่จะต้องรับโทษขณะนั้น
อืม ครับ
ท้องอยู่อันเนี้ยโอเคแต่ไม่ใช่ลดโทษนะครับเพียงแต่ว่ายกเว้นโทษประหารซึ่งปัจจุบันเนี้ยโทษประหารชีวิตจริงๆเราก็ไม่มีอยู่แล้วนะครับ
อื ม อื ม ครับ
มันไม่มีคือไม่ให้เอาไปประหารแต่ศาลสั่งประหารได้ไหมได้
อืม ได้
แต่ไม่ใช่เอาคนท้องไปประหารเพราะอะไรเพราะคนท้องถ้าประหารไปเด็กในท้องก็เสียชีวิตด้วยแค่นั้นเองครับก็รอให้คลอดก่อนแล้วค่อยประหารไงครับ
ครับ เด็กเรา เพราะเด็กก็คือผู้บริสุทธิ์ อืม
<laughs> ก็ไม่ยากอะไร
ใช่ไหมฮะเมื่อกี้นี้โอ้โหทีมงานบอกว่าเฮ้ยหลังไมค์กันอ่ะบอกว่าโซเชียลมีเดียเขาแบบมีความกังวลนะว่าถ้าเกิดสมมติฆ่าคนตายเยอะขนาดนี้แต่ว่าเอามาอ้างสุดท้ายแล้วไม่ว่าจะเป็นทนายความก็บอกว่าเฮ้ยแอมเนี่ยบริสุทธิ์บริสุทธิ์นะแล้วก็แถมยังเป็นแค่คนเรื่องของจิตประสาทหรือจิตฟั่นเฟือนแล้วก็เธอยังท้องอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นก็รอเนี่ยรออีก9เดือนพอ 9เดือนไปทำไปทำมากลายเป็นว่ากฎหมายก็จะมีการลดโทษหรือไม่อย่างไรอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ กว่าจะคดีจะถึงที่สุดและคดีฆ่าโดยไตร่ตรองไว้ก่อนเนี่ยเป็นคดีที่
อืม
สูงสุดและโทษประหารชีวิตเนี่ย
ครับ
มันเป็นคดีที่ต้องถึงศาลฎีกาอยู่แล้วครับ
อืม
เพราะว่ากฎหมายบังคับเลยจะต้อง ไปถึงศาลฎีกาถึงจะถึงที่สุด
ครับ อืม
ให้จำเลยมีโอกาสได้ต่อสู้ทุกกระบวนการถึงแม้จำเลยรับสารภาพ
ครับ
ทางกระบวนการยุติธรรมก็ต้องตรวจสอบให้ชัดเจน
อืม
ว่าจำเลยกระทำผิดจริง
ครับ
นะครับถ้าเมื่อไหร่กระทำผิดจริงศาลตัดสินประหารชีวิตก็ประหารไม่ได้
อืม
เพียงแต่ต้องรอให้จำเลยเนี่ย คลอดลูกก่อน
อ
นะครับ
ืม
ทำไมถึงต้องรอคลอดลูกก่อนเพราะว่า สิทธิ์ของเด็กที่อยู่ในท้องก็ยังสิทธิ์ที่จะมีชีวิตอยู่
ครับ ก็คือเด็กก็เป็นผู้บริสุทธิ์
ถูกต้องครับ
ถูกต้องครับ
ครับ
แล้วอย่างในกรณีของ เรียกว่าเป็นฆาตกรต่อเนื่องอย่างแอมไซยาไนด์เนี่ยฮะผู้ที่เรียกว่าเป็นเหยื่อแล้วกันนะฮะจากคนแรกจนมาถึงคนสุดท้ายเนี่ยศาลจะมีการตัดสินโทษยังไงครับพี่ตั้นคือต้องนับแบบคูณไปเลยไหมฮะหรือว่าก็แค่โทษตัดสินสูงสุดคือประหารชีวิตหรือ
คือในแต่ละคดีตัดสินเป็นคดีไป
อื
เพราะพฤติการแต่ละคดีเนี่ย
ม
มันคนละ
อืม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 
ข้อเท็จจริงกัน
ครับ
วิธีการก็ อาจจะคล้ายกันแต่ขั้นตอนสลับซับซ้อนแตกต่างกันเพราะฉะนั้นคดีนี้เขาเรียกว่าต่างกรรมต่างวาระ
อืม อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเวลารับโทษก็คนละส่วนเลยศาลไม่ต้องไปพิจารณาคดีเก่าเลย
อืมถึงแม้ว่าผลสรุปคือเหยื่อจะเสียชีวิตก็ตาม
ใช่ครับ
โอ้โหพี่ตั้นมองเรื่องนี้ยังไงบ้างครับตอนนี้คือมันเป็นความรู้สึกส่วนตัวของผมเองนะคือผมมองว่าเฮ้ย แกทำไปทำไมวะแค่แบบว่า อย่างกรณีล่าสุดเนี่ยคือเงินไม่กี่บาทกับโทรศัพท์แค่เครื่องเดียวหรือสองเครื่องเนี่ยมันกลายเป็นว่าแกต้องทำร้ายคนคนหนึ่งเสียชีวิตไปเลยหรือจบชีวิตคนคนนั้นไปเลยพี่ตั้นมองเรื่องนี้ว่าไงบ้างฮะ
คือผมมองว่าผู้หญิงคนนี้ถ้ากระทำความผิดจริงนะเขามีภาวะทางจิตใจที่ไม่ปกติ
อืม อืม
แต่ไม่ใช่โรคจิตหรือจิตฟั่นเฟือนที่จะลดโทษได้ตามกฎหมายนะคนละส่วนนะบางทีท่านผู้ชมอาจจะเข้าใจผิด
อืม อาจจะด้วยความเคยชินไหมฮะเหมือนแบบรายแรกทำได้แล้วรายต่อไปก็ รู้สึกว่ามันง่ายก็เลยทำต่อ
ก็นี่คือส่วนหนึ่งนี่คือส่วนหนึ่งคือทำแล้วไม่โดนจับทันทีไง
อืม ครับ
ถ้าโดนจับทันทีปั๊บก็ถือว่าเฮ้ยตัวเองมันไปไม่รอดก็ต้องหยุดแต่อันนี้พอทำแล้ว
อืม
ตัวเองไม่มีอาชีพ
ครับ
พอไม่มีอาชีพปั๊บจะหาเงินยังไงอ่ะ
อืม
แล้ววิธีนี้มันง่าย
ครับ
พอทำแล้วง่ายมากอะไรเงี้ย
อืม
ผู้เสียชีวิตเงียบไปเสียชีวิตไปไม่มีใครมาเอะอะโวยวาย
ครับ
นะครับก็เลยทำต่อ
อืม
ถ้าเกิดไม่มีการจับได้เกิดขึ้นนะครับ ถ้าเคสน้องก้อยไม่ปรากฏนะเคสอื่นก็ไม่ปรากฏ
จริงครับผม
จะไม่ เคสน้องก้อยที่โชคดีที่กล้องมันจับได้
อีกผม ใช่ผมว่าอีกโอ้โหอาจจะไปอีกหลายรายเลยทีเดียวอ่ะคุณผู้ชม
คือถ้าผมมองนะผมก็มีความรู้สึกว่าญาติใกล้ชิดของผู้ตายทั้ง14ศพเนี่ย
อืม
อาจจะแบบ โลกสวยไปหน่อย
อืม
นะครับถ้าเกิดเรามีความต้องสงสัยหน่อยว่าเฮ้ย
ตั้งแต่แรกใช่ไหมครับอืม
ผู้ตายเนี่ยอายุบางคน30กว่าอย่างเงี้ย
ครับ
มันจะเป็นโรคหัวใจกันได้ยังไง
อืม
ใช่ไหมครับและในกลุ่มเองเนี่ยนะครับอย่างเช่นในกลุ่มแชร์ที่ตาย
ครับ
3ศพนะ
อืมก็คือเป็นเพื่อนกันรู้จักกันด้วยใช่ไหมฮะแล้วคือไปกับแอมหมดเลยทุกคน
แล้วทำไมไม่สงสัยกัน แล้วทำไมไม่สงสัยกันแล้วทำไมไม่เดินต่อแล้วทำไมไม่ให้ตำรวจทำการตรวจ
อืม ตั้งแต่แรกอืม
ศพตั้งแต่แรก คือยังไงเนี่ยนะครับคนที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยถึงแม้ความเชื่อเก่าๆเราว่าไม่อยากให้ศพมีร่องรอยบาดแผลในการผ่าตัดผ่าศพ
ครับ อืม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  ครับ
คือศพแบบเสียชีวิตไปแล้วมันก็ไม่ใช่มนุษย์แล้วใช่ไหมครับมันก็เป็น
อ่า จริงๆเขาอาจจะอยากได้ความยุติธรรมคืนมาด้วยก็ได้โอ้คุณผู้ชม
สิ่งของสิ่งหนึ่ง ใช่ครับใช่ครับต้องมาคิดอีกมุมหนึ่งครับ
ครับ
ครับ
พอพูดถึงเรื่องไซยาไนด์ที่จริงๆต้องบอกว่าอย่างกรณีของแอมเนี่ยยังไม่จบนะคุณผู้ชมเพราะล่าสุดเนี่ยมันมีคดีที่เกี่ยวข้องก็คือเรื่องของบุคคลในครอบครัว
ใช่
มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยนั่นคือสามีนั่นเองนะที่เป็นอดีตตำรวจด้วยนะคุณผู้ชมครับต้องรอติดตามกันต่อไปและเรื่องนี้คิดว่าน่าจะต้องคุยกันอีกยาวเลยนะฮะจนกว่าจะสิ้นสุดของคดีท้ายที่สุดครับให้พี่ตั้นฝากถึงเรื่องราวของกรณีของไซยาไนด์ดีกว่านะฮะที่เกิดขึ้นในสังคมไทยครับ
อดีตครับ ครับคือคดีไซยาไนด์เนี่ยที่เกิดเป็นคดีต่อเนื่องได้นะครับก็มันเกิดจากการที่ทางญาติผู้ตายแต่ละรายเนี่ยไม่มีความสงสัยในสาเหตุการตาย
อืม
นะครับก็เลยไม่มีการชันสูตรพลิกศพโดยละเอียด
ครับ
นะครับก็เลยแจ้งพนักงานสอบสวนหรือร้อยเวรท้องที่เกิดเหตุว่าไม่ติดใจสาเหตุการตาย
อืม
ทั้งตัวเองก็ยังไม่รู้เลยว่าตายเพราะอะไร นะครับเพราะฉะนั้นอย่าคิดอย่างนั้นครับก็คืออยากให้ทุกคนเนี่ย
อืม
ถ้าความตายไม่เขาเรียก ไม่สมดุลกับเหตุที่ตายเนี่ย
ครับ
ให้สงสัยไว้ก่อนว่าเป็นการตายโดยผิดธรรมชาติ
อืมครับเพราะฉะนั้นฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยละกันนะครับเรื่องราวของไซยาไนด์หรือว่าเรื่องของการพิสูจน์ทราบหลักฐานทางการตายนะฮะถ้าเกิดรู้สึกว่ามันผิดปกติคุณสามารถแจ้งพนักงานสอบสวนได้เลยทันทีนะครับและนี่คือ
ครับ
Law Around นะฮะกฎหมายน่ารู้ในวันนี้ครับคุณผู้ชมเราจะกลับมาเจอกันใหม่นะฮะในสัปดาห์หน้าทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ครับทางช่อง POLICETV สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติครับวันนี้ผมและพี่ตั้นลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ